สเปค PC ผม Ryzen
Welcome to Al Mazrah. Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets.
เดี๋ยว แป๊บนึง เสียง
Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO.
Ryzen 5 5600X แล้วก็ 3060แล้วก็แรม Corsair พวกเนี้ย
อ่าได้เกียรติเพจอะ
อ่า อะไรนะครับ
ได้ FPS เท่าไหร่ครับ
FPS ผมไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าเล่นผมเล่น 2K อ่ะ
โอ้
เพื่อนเพื่อนไปไหนวะ
เอารถเอารถ
อ๋อ เนี่ยบันทึกหน้าจออยู่ เล่น 2K ไม่ใช่ว่าจะลื่นนะ ไม่แนะนำ
ได้เกียรติเพจนะเท่าไหร่
อะไรนะครับ
Frame rate เท่าไหร่ครับ
frame rate มันไม่ขึ้นอ่ะแต่ถ้าเท่าที่เคยเห็นมัน100 กว่าเฟรมนะ
โอ้ร้อยเลยเหรอ
ใช่ใช่ Warzone 100 กว่าเฟรม
ของผมได้แค่แบบประมาณเท่าไหร่เอง60 70เฮีย
นั่นก็
แต่ว่าแบบ CPU ผมมันไม่ไหวอะดิ
อ๋อนั่นก็ผ่านแล้ว
คือ ผมมี3060 Ti แล้วแต่ว่า <laughs> รีดออกมาไม่ถึงเจ้า ไม่ไหว
อ๋อ
ตอนแรกอะผมเห็นคนลอง test อะมันได้แบบก็เกือบร้อยแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมของผมมันได้แค่แบบ70 80
แถวนี้มีคน
อะ ไปฟาร์มในเมืองนี้ก่อนปะ
Taking effective fire!
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
ขอฟาร์มตังค์กัน
คุณปิด motion blur ยัง motion blur แบบว่าเวลาหันแล้วเบลออะ
อ๋อ ปิดปิดปิดไม่เปิดอะไรปวดหัว
เออเล่นไม่ได้เลยเฮ้ยรถไฟรถไฟ
จะอ้วก โอ้โห
Ultra One, completing contracts earns you cash to use buy stations
บางทีพี่ก็ยิงคมไปนะบอทอะ
and upgrade.
ในบ้านตัวหนึ่ง
I'm up! Weapons hot!
ระวังคน
ได้ได้
แต่ว่าผมไปปรับให้มัน ไม่สูงมากอ่ะเพราะว่ามันได้มองคนง่าย
ปรับอะไรไม่สูงมากนะ
ๆพวก ค่าแบบว่าเฟรมอะไรพวกเนี้ย เฮีย
Ammo here.
ผมว่าเราอยู่แถวนี้สักพักหนึ่งพอคนมาเก็บกล่องแล้วเราค่อยไปดักไหม
ได้ได้ได้
I'm getting stitched up! You're a walking dumpster fire!
ฟาร์มไม่อิ่ม เดี๋ยวมีคนมาอีกไงแถวนี้ผมเชื่อเลย ไปหาจุดฟาร์มปืนดีกว่า
บ้านแถวนี้ก็รวยอยู่นะ
Ultra One, activity is increasing near your location.
แจ้ง user ความ สำเร็จให้แอด
Stay alert.
เดี๋ยวผมคุยงานแป๊บ <laughs>
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
Actual to Ultra One, UAV is in orbit over your location.